ฐานที่ 4ว่าไง โอเคนะ ครับผม ต่อไป ฐานจุดที่ 5 หมายเลข 552 ของคุณวัชราพรสร้อยศิลา พัฒนาการอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ไป
ข้อมูลเลยครับ ข้อมูลฐานที่ 4 มาเลย
ฐานที่ 4 นะครับ number 23 ครับท่านอาจารย์
ครับผม
สิบโทวุฒิชัย เอี่ยมรัศมีกุล สิบโทนี่
สท สท
โอ้ คันเป็นทหารก็เอิ้นสิบโท ท่านสมาชิก ชัยวุฒิ เอี่ยมรัศมีกุลครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ครับ แต่ว่า
กระบวนการช่างนะครับ ฐานที่ 3 กับฐานที่ 5 หลบก่อนได้ไหมครับ ฐานที่ 3 กับฐานที่ 5 หลบก่อนนะครับ ฐานที่ 3 หลบนิดนึงครับ หลบรัศมีกุล คุณจุรีรัตน์ วาทหงษ์โรงเรียนกวดวิชา คุณป้าหนุ่ยจากกรุงเทพมหานคร ไป คุณท่านสทชัยวุฒิเอี่ยมรัศมีกุล ท่านวัชรีเอี่ยมรัศมีกุลแต่คนบัก
ไทย สาม สอง หนึ่ง ไป
อรไทยเบิกฟ้าปีนี้ขอแก้ตัว ปีกายนี่พลาดนิดหน่อย เป็นของพวกเราทุกท่านนะครับ อาจจะเย็นๆได้สารได้ค่อยๆลงไงดอก
ค่อยๆลง
มันสิมื่น
บ่เป็นหยัง ท่านประธานใหญ่ ท่านอาจารย์วิรชัย เป็นห่วงหลาย
ความพร้อม มาที่ฐานที่ 3
รามากกับไผลูก
มากับน้าหมูครับ
มากับไผก่อน
น้าหมูครับ
น้าหมู
หน้าหมู หน้าหมู
หน้าหมูนี่เจ้าได้หลงหลานนี่ หลานของเจ้าควบขึ้นอย่างนี้เนี่ย มาจากบ้านไหนลูก มาจากบ้านไหนครับจำได้บ่
บ้านหนองดูครับ
โลโล
ตำบลไหนลูกจำได้บ่
ฮะ เอาละบอก
บ้านหนองโดนบ่
ได้มาประกาศ
บ้านหนองดูครับ
บ้านเนี่ย
บ้านหนองดู
บ้านหนองดู อำเภอไหนลูก
อำเภอฉวาดครับ
อำเภอตะวันบุรีเด้อบ้านหนองดูอำเภอตะวันบุรี
ครับ อัน
ผู้ที่สองบัตรเอาคุณจะต้องครับ
คนที่สองบานที่นี่
มันดวนอยู่เอาเด็ก
เอา
แม่
น้อย
ปล่อยไฟตะวันครับท่านอาจารย์
น้องน้ำมนต์เนอะแม่น้องน้ำมนต์นะครับแม่น้องน้ำมนต์นะครับอายุ3 ปี 3 ขวบครับมาหับลูกแน่นะครับอยู่เทิงเวทีนี่ละมีอยู่สองเคสละเด้อบานคันผู้เฒ่าลงก็ต้องมาเด้อ
อ่ะ ครับ ครับ
ขออนุญาต
ท่านอาจารย์หน่อย
แจ้งเวลา
โอ้เอา
น้องปังบ่ลูก
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับบั้งไฟแสนเอาไฟแสนก่อนนะครับเดี๋ยวบั้งไฟล้านที่หลัง ฐานจุดที่2หมายเลข48ครับของเด็กชายกิติพัฒน์นะครับบั้งไฟแสนนะครับจากค่ายอรไทยเบิกฟ้า345คะแนน ฐานจุดที่3หมายเลข18ของคุณอธิวัฒน์ จากค่ายโพเงินนะครับ90คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข23ของนายอาเชษภูการจากค่ายเทพเวลา130คะแนน ฐานจุดที่5หมายเลข20ของเด็กหญิงปาริดาจากค่ายเทพนม390คะแนน ฐานจุดที่4หมายเลข13ของคุณทิยาพัฒน์จากค่ายสากลการช่าง320คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข44ของคุณพันสาวุฒิ แสงแดงจากค่ายเทพเวลา140คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข72ของคุณอภิรักษ์จันนาคำ คุณอภิสิทธิ์จันนาคำจากค่ายเทพเวลา373คะแนน บั้งไฟล้านของคุณธีระเนตรวงศ์จากค่ายเบิกฟ้านครแจ330คะแนนเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับผมไม่สามารถจะดูแลเด็กคนนี้ได้นะครับ
แม่เราบ้านน่ะนี่เสียเลี้ยงๆนี่
เห็นไหมนี่ มีเจตนาจะปล่อยเด็กหน่อยป่ะนี่
เออ
ครับอันปล่อยบังไฟตะกอนครับ
ฮะ
ปล่อยเลยปล่อย
จะปล่อยเด็กหน่อยครับ
มาเอาผู้นี้แม่นบ่
ครับ
มาแม่นบ่ลูก
ปล่อยบังไฟตะกอนจะปล่อยเด็กหน่อยท่าน
อัน
มันสองคนสันได้เด่นมันสองคนสันได้
ประธาน
โอเคครับโอเค ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3โอ้ชัดใช่คือให้เลยบั้งไฟหมายเลข9นะครับของคุณออนมาทองศาสตร์จากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพิกุลทองสร้างสรรค์3 2 1ไป
พี่น้องนะครับด้วยความเคารพขันบ่เห็นหลานแล้วมากองอำนวยการมาหาท่านประธานใหญ่เด้อท่านอาจารย์วิรชัย
โล เชียร์สีได้เด้กันสิวกันแหล่บริท่านผู้กอง
ว้ายบ่แม่นธรรมดาแล้วครับ
ไปเล่นจังได
แม่นอยู่บ้านผมนี่ ตั้งบุญคุณ7 มือพอได้ท่านอาจารย์
มารับได้อีกนะครับ มีอีกคนหนึ่งอยู่หน่วยกู้ภัยนะครับอยู่กับหน่วยกู้ภัยเด็ก3 ขวบนะครับ ความพร้อมมาที่ฐานที่4
Number 443นายอุทิศ พระเดชนะครับ
ครับผมชัดเจน
ค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับท่านอาจารย์
ครับผมความพร้อมไปที่ฐานที่4ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่4 50,000หมายเลข443ของนายอุทิศทเดช ค่าย ลูกเจ้าพ่อเมืองแสน สร้างสรรค์3 2 1ไป
ขออนุญาตเด็กชายวรากรพนาเพิ่นมาพระยักษ์สีเกตนะครับมหา อันพ่อใหญ่อยู่นาค่ายเด้อนาฐานจุด
ข้อมูลฐานที่ 5 เลยครับ
มหาพอพะนะครับขอบคุณครับเด้อ
อันเฮาเบอร์สามารถสิปล่อยบังไฟได้พี่น้องสิซื้อนี่ไหมครับพวกผมเบอร์บังไฟมันปลอดภัยบ่สันนี่ครับถ้าท่านบางพวกผมนี่พวกผมง่ายๆบ่ถือครับ
ด้วยความเคารพเด้อท่านอาจารย์เพิ่นมาแล้วก็หลีกทางให้เพิ่นนะ
ความพร้อมมาที่ฐานที่5ลำดับต่อไป
Number 502ครับ
ชัดเจนครับ
สิบตำรวจตรีหญิง
สิการ สิงหาชาลี
ถูกต้องครับโอ้
ครับผม
บังไฟตำรวจได้ครับเด้อหลีกทางให้เธอนะ
นี่แม่ท่านผู้กองทั้งหลังท่านนี่เต็มอาญาอยู่บ่เห็นคือว่านี่แหละนี่บ่เห็น
เต็มอาญาพะนะด้วยความเคารพเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าให้ทันทีหรอก สิบนิ้วพนมเด้อ
เราจะจุดบั้งไฟ
ขอกราบขอไหว้
ฐานที่ 5จุดบั้งไฟแสน
พี่น้อง
ของสิบตำรวจตรีหญิงสิการสิงหาชาลีถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป เข้า
นี่แหละพี่น้องนะครับบังไฟตำรวจมันหมุนออกจากฐานอย่างที่แล้ว
ฐานที่1นะครับฐานที่1ความพร้อมเบอร์88
ผู้หนึ่งยืนกับผู้มึงยืนน้ำหมัดนางร้องกันยังวะ ผู้ยืนทั้งคู่นะแม่
โอ้ยยังสีวาจังไหนเนาะ
Number 88ครับท่านอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฐานที่หนึ่งนะครับ ประพันธ์
ฐานที่สองฐานที่สองขยับหน่อยครับกำลังตกแต่งอยู่เดี๋ยวเด้อ กำลังสอดอยู่
ไอ้ หันหน้าเข้ามาใส่บังไฟยกมือขึ้นให้เพื่อนแน่กันเจ้ามีความพร้อม เอาลงมาสะก่อนนะครับด้วยความเคารพนะครับพี่น้องเฮา เหมือนเจ้าดอกท่านนะท่านประธานท่านอาจารย์วิรชัย ท่านกะทิเป็นตะเหมือนพวกครับ
ผมคิดว่าสิท่านผู้กอง ผมว่าปีหน้านี่เสริมขั้นขึ้นไปอีกสูงก็นี่ไหม
ครับด้วยความเคารพครับ
มันก็สิชัดเจน
เดี๋ยวจัดให้ครับจัดให้ตามคำขอ
ปีหน้าเอาสูงก็นี่
ครับผม
นะครับ
และขอให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่1นะครับ เป็นบั้งไฟของคุณประนวลศรีสุบานมอบให้ทางด้านเทเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท 3 2 1 ไป ไปที่ศูนย์ไปแล้วครับหมายเลข 88 นะครับเมื่อสักครู่นี้
ต่อไปนะครับ
ฐานสอง
ท่านอาจารย์ฐานที่2 number 49นายไพบุญขุนิกากร อรไทยเบิกฟ้าซ้อซ้อ สร้างซ้อ
ขออนุญาตนะครับบนเวทีนะครับขอเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะว่าอีกสักครู่นะครับ ท่านสส ขณะนี้ท่านนายกก็ ท่านนายกพนมไพรก็มาถึงแล้วนะครับขอเคลียร์พื้นที่นะครับผู้นำผู้จัดผู้ใหญ่หลายท่าน ผู้เกี่ยวข้อง บนเวทีขออนุญาตทางหน้าฐานนะครับ
ครับ
ท่านนายกท่านธินกรเชิญบนเวทีด้วยครับ
ครับพี่น้องท่านอาจารย์วิรชัยตอนนี้ผมที่ใส่งดใส่การประชาสัมพันธ์พบผู้หลักผู้ใหญ่
ท่านธินกร
เดินทางมาเฮา
เก้าอี้ที่ท่านนั่งอยู่ถ้าท่านรู้ตัวว่า ไม่เท่าไหร่
ชัดเจนแล้วครับเบอร์49ฐาน2ความพร้อม ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่2แต่ว่าฐานที่หนึ่งขยับกันได้บ่ลูก บังสักก่อนได้บ่
อันบังไฟว่าท่านขึ้น
โอเคนะครับ
ลงมาสะก่อนด้วยความเคารพลงมาสะก่อนหัวหน้าใหญ่
ฐานที่3ฐานที่3
ลงมาสะก่อนไอ้ อย่าว่าจังท่านจังที่เนาะลงมาสะก่อนครับ ลงมา
เพราะว่าเราจะจุดบั้งไฟนะครับขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาแล้วนะครับ
นะ
ความพร้อม มาที่ฐานที่สอง
อันเพิ่นสิเตรียม10 ล้านพะนะท่านกำนันบอก
ครับผม
ว่าเป็นหยัง
ครับครับครับ
ฐานที่หนึ่งเพิ่นสิเตรียม10 ล้านพะนะ
จะปล่อยแล้วครับจะปล่อยแล้วครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สองหมายเลข49ของคุณไพบูลย์กุณิกากร เบิก อรไทยเบิกฟ้า สร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป Go ของคุณไพบูลย์กุณิกากรนะครับเที่ยวผมนี่แหละคนหลุบรอแหง เขาเอินยังล่ะคนหลุบรอแหงหมูสอง คุมโพนะครับ แต่โมซีนี่เพราะเท่าไหร่
ฐานที่หนึ่งนะพี่น้องนะครับดูเข้าไปนะครับ เป็นบ้องไฟ10 ล้านนะครับ ฐานที่หนึ่งเป็นบ้องไฟ10 ล้านนะครับ
ขอข้อมูลเลยครับ
ฟังล้านก้อนบอกว่านะ10 ล้าน ของ ท่านรัฐมนตรีพระท่านมากบ่ โอ้ท่านกำนันมาเบ้าผิดขอโทษขออภัยท่านกำนัน
คุณเหน่งน้ำชัย บั้งไฟ10 ล้านใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับเป็นไฟล้านธรรมดานะครับผม
บั้งไฟล้าน ไฟล้าน
โบ้ยล้านธรรมดาปะนะ ผมก็บาหนึ่งสั้นเป็นบั้งไฟล้านนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดา
ราคาก็ไม่แพงนะครับแค่42,000ครับ
ขอข้อมูลฐานที่5ฐานที่4 ฐานที่ 3เลยครับ
ฐานที่ 5นะครับ ท่าน number 2 524ครับท่านอาจารย์
ครับผม
นสเยาวรักษ์ คุณชลัด
คุณรัตน์
คุณรัต
คุณรัตน์
เทพพนมนะครับ
ครับผมฐานที่4ได้เลยครับฐานที่4นำข้อมูลมาเลย
ฐานที่สี่ด้วยใช่ไหมท่านกำนัน
ครับผมครับผม
ท่านกำนันบอกว่า number 20นางละไม
อินสำโรง
อินสาลง นะครับ
อินสำโรงนะครับ
อินทสำโรงนะครับสกลการช่างครับท่านอาจารย์
ครับผม ขอฐานที่ 3ด้วยเลยฐานที่3 ด้วย
ขอต้ อนรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ
ฐานที่ 3 นะครับ number 04ครับ นส อัจฉริยาอุ่นเรือน นาย
โอเค
ธำรงฤทธิ์ พันทวี มาตาพนมไพรเนี่ยเรา
ล่าสุดข้อมูลล่าสุดจากหนึ่งนำชัยฐานที่หนึ่งเป็นบ้องไฟล้านของคุณต้องเตศรีนวล นะครับ โอ้พ่อใหญ่เจ้าคือพุ่งงามเลย เห็นไหมยืนเทิงคู่เห็นไหมโอ้ยพุ่งเรางามครับ
ป่า
ท่านอาจารย์นะครับ
ยิ้มพร้อมนะ ล่องซะล่องซะอย่าไอ้ขี้โพว่าถ่ายรูปออกไปไกล
ท่านอาจารย์
ลงมาลางซะ
ฐานที่ 5พร้อมครับผม
โอเคครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่5นะครับเป็นบั้งไฟแสนของคุณเยาวรักษ์กุลรัตน์มอบหมายให้ทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุกลางอุดมเวท
นั่งครับนั่งครับนั่งครับ
3 2 1 ไป
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ บนเวทีมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านจน ไม่สามารถที่จะเอ่ยได้หมดนะครับเท่าที่มีข้อมูลคือท่านวรพลจันงามนะครับท่านอดีตรองอธิบดีกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับและก็ท่านรองนายกอบจสมุทรปราการนะครับ ท่านธนพลโอคพนมท่านสจคมกระดูกนภากุลโอ้ยหลายๆท่านครับต้องขออภัยที่ไม่จะมาเอ่ยชื่อท่านนายกอบจพนมไพร
ดารณีบุญราช
ดารณีบุญราชโอ้ยหลาย
ครับขออนุญาตครับ เจ้าของรถบอใบไม้วอแหวน6416กาฬสินธุ์ บอใบไม้บอแหวน6416กาฬสินธุ์ขอความกรุณาท่านไปขยับรถด้วย แจ้งเวลา บั้งไฟแสน ฐานจุดที่3หมายเลข9ของคุณออนอุมาจากค่ายพิกุลทองครับ170คะแนน ฐานจุดที่5หมายเลข8นักเรียนเตรียมทหาร ไกลวิทย์นะครับจากค่ายเทพนมครับ290คะแนน ฐานจุดที่4หมายเลข43ของคุณอุทิศนะครับจากค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสน360คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข88ของคุณทมน จากค่ายเทพเวลา105คะแนนขอบคุณครับเชิญครับ
โหลฐานที่4เมื่อกี้นี้นะครับ หมายเลขอะไรครับ โชว์ ฐานที่ซื้อหมายเลขบ่มี
Number 20ครับท่านอาจารย์
ครับผม ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่4นะครับ
พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อให้ความสนใจไปฐานที่4เด้อเฮาสิปล่อยฐานที่
ฐานจุดที่
4
4นะครับฐานจุดที่4
เดี๋ยวฐานที่5ดึงอยู่ดึงเชือกอยู่